ว่ายอดผู้เสียชีวิตรายงานออกมาล่าสุดแล้ว บอกว่าสถานการณ์ดูน่าเป็นห่วงมากจริงๆ นะครับ
ล่าสุดวันเดียวตีแล้วเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง จุดนี้อิสราเอลระบุว่าเป็นเป้าหมายกลุ่ม
ไอ้นายหนอมมันจะเป็นจังใดเนาะนี่ลูกเอ้ย เหตุการณ์มันคือโหดร้ายแท้ ว่าแล้วก็โทรหาไอ้นายหนอมจักหน่อยก่อนเด้อ หนอมเอ้ยหนอม รับสายแม่แน่ ใจคอไม่ดีเลยลูกเอ้ย
ใครโทรมาเนาะ
เหตุการณ์บ้านเมืองเขามันคือเป็นจังซี่อย่างนี้ล่ะเฮ้อ หนอมเอ้ย เป็นยังไงลูกเอ้ย
ครับแม่
เออ ทางนู้นเป็นจังไดเหตุการณ์บ้านเมืองเขา
ก็มันก็เกิดสงครามรบกันทุกวันแหละ
โอ้ แม่ก็ใจคอไม่ดีเนาะ ก็อยากโทรมานี่ก็อยากให้แกบินมากลับมาบ้านเองนะลูกเอ้ย มาปักหลักอยู่บ้านเราก่อน
มันก็รบกันทุกวันล่ะ กลับบ้านทำไงล่ะ หนี้สินเราล่ะแม่ แสนสองแสน
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ก็ได้ข่าวมาจากทางอำเภอเนาะ ทางการเนาะ เขาสำรวจเนาะ คนที่ไปอิสราเอลอ่ะ เขาก็มีเงินเยียวยากลับมา เขามีเงินเยียวยาให้ 15,000 แล้วเขาก็มีโครงการให้กู้ยืม 150,000 มันบ่มีดอก 3 ปีนู่นน่ะ
ผมก็ให้ผมคิดดูก่อนเด้อ นอนคิดจักคืนก่อนเด้อแม่ ทางนั้น
เออ ฟ้าวๆ คิดเด้อลูกเด้อ ก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายไปกว่านี้เด้อ
เอาแค่นี้ละแม่ เดี๋ยวรีบทำงานก่อน เดี๋ยวเถ้าแก่เขาจะมาเห็น
เออ
มาเล่นโทรศัพท์
รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อลูกเด้อ คุณพระคุ้มครองเด้อลูกเด้อ
ครับแม่ครับ ครับ แค่นี้แหละครับแม่ครับ
พี่พศ เมื่อกี้แม่ผมโทรมาว่ะ ให้กลับบ้าน
กลับ กลับ กลับ
นพศคิดยังไง ผมบอกแม่ว่านอนคิดคืนหนึ่งดิ
กลับ กลับ กลับเลย เอากลับ
ถ้านพศกลับผมก็สิกลับ
กลับ กลับ กลับกัน ย่าน
หัวแม่ง หัวโดนลูกระเบิดวะเนาะ
แม่น บึ้มลงมาก็ตาย
เฮ้ย นพศ เฮ้ย มาแล้ว กลับบ้านแล้วเว้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สถานเอกอัครราชทูตประเทศไทยประจำประเทศอิสราเอลค่ะ ไม่ทราบว่าต้องการติดต่อประสานงานในด้านไหนคะ
ผมเป็นแรงงานไทยที่ทำงานที่อิสราเอลครับผม
ขอทราบชื่อผู้ติดต่อนะคะ แล้วก็อยู่จังหวัดอะไรคะ
ครับ ผมนายถนอม แดงดีนะครับ อยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อำเภอลำธเมนชัยครับผม
ผมอยากเดินทางกลับบ้านนะครับ ที่กลับประเทศไทยนะครับผม
ค่ะ เบื้องต้นคุณถนอมต้องการให้ทางสถานทูตประสานงานเรื่องของการเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ คุณถนอมคะ ถ้ามีปัญหาสามารถติดต่อที่กงสุลเบอร์โทร 02 572 8442 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกชายฉันมาแล้ว
แม่
มาแล้วนี่ลูกเอ้ย คิดว่าจะไม่มาแล้วลูกเอ้ย คิดฮอดแกหลาย คิดว่าแกจะบ่มาแล้ว โอ้ย
ผมนึกว่าถ้ามันมีชีวิตได้เจอหน้าแม่แล้ว
เออ ดีแล้วกลับมาบ้านเฮาเนอะ มาเริ่มต้นบ้านเฮาใหม่เด้อ
คิดถึงแม่ ผมว่าจะบ่มีโอกาสได้พบหน้าแม่อีกแล้ว
เออ เอาฮอดบ้านแล้ว
สำหรับแรงงานไทยที่มีความประสงค์ต้องการเดินทางกลับประเทศไทย สามารถแจ้งสถานเอกอัครราชทูต ณ กรุงเทลอาวีฟ โทร 055-271-2201 หรือ 053-254-2826 สำหรับครอบครัวและญาติ สามารถประสานสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม โทร 1567 แนวทางการเยียวยาแรงงานไทยกลับจากอิสราเอล กระทรวงแรงงานแจ้ง กองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ เดินทางกลับประเทศเนื่องจากภาวะสงคราม ภัยพิบัติ หรือโรคระบาด สงเคราะห์ทันทีที่กลับไทยคนละ 15,000 บาท กรณีทุพพลภาพจ่ายเงินสงเคราะห์คนละ 30,000 บาท กรณีเสียชีวิตจ่ายเงินสงเคราะห์คนละ 40,000 บาท ค่าใช้จ่ายการจัดงานศพในต่างประเทศ ตามค่าใช้จ่ายจริงไม่เกิน 40,000 บาท การช่วยเหลือด้านอื่นๆ 1. อำนวยความสะดวกรับแรงงานกลับจังหวัดนครราชสีมา 2. ขอรับสิทธิประโยชน์ กองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ 3. ขอรับเงินค่าบริการจัดหางานคืนจากบริษัทจัดหางานอิสราเอล 4. ขอรับเงินชดเชยกรณีถูกเลิกจ้าง หรือเงินปิซูอิม 5. ขอรับเงินชดเชยกรณีซื้อบัตรโดยสารเครื่องบินกลับประเทศไทยเอง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสายด่วน 095-960-7800 ตลอด 24 ชั่วโมง
สถานการณ์ในอิสราเอลตอนนี้มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แกเอ้ย และกำลังจะขยายวงกว้างไปยังประเทศใกล้เคียง เพราะฉะนั้น ขอให้คนโคราชคิดให้ถี่ถ้วนในการเดินทางกลับประเทศไทย กลับมาหาพ่อกับแม่ กลับมาหาคนที่เรารัก กลับโคราชบ้านเอ๋งกันเด้อ